โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะฮะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ casting Minecraft นานแล้วนะ
แคสเอง
ตอนนี้นะเรา
ไป
ตอนนี้เราเราพบกับเอิ่มไอคนนี้ไฟลุกแล้วนะฮะเราอยู่กับ server hypixel นะ
นะ
นะเป็น server ที่น่าสนใจมากเอิ่มไปละ
มีมีเกมมีเกมให้เล่นเยอะๆนะฮะ
นะวันนี้เราเล่นเกมอะไรดีนิโก้
ก็
นำเลย ไหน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 
วันนี้เหรอ เจ้าอยากเล่น เออไม่ใช่หมายถึงว่าวันนี้คิดว่ายังไม่ได้ลองเล่น farm hunt เลย
เนี่ย Farm Hunt นะ
ไปไป farmhouse กัน
จะแย่แล้ว โอเคนะก็ตอนนี้เราอยู่ในระบบปาร์ตี้นะก็คือพอ
เหลือสองคนอีกแล้ว
<laughs> ทุกทีเลยโอเคแล้วกำลังเข้ามานะ
อ่าโอเคคน ทะลักเข้ามาแล้ว อีที่ตกใจนึกว่าเจอเพื่อนเก่า <laughs> ไม่ skin คล้ายกัน
เรา ไม่ ชอบหาเราขอเป็นคนซ่อนแล้วกัน Have chain to animal นะ <laughs> เราไปขอเป็นคนซ่อนแล้วกัน
เราเราก็อยากเป็นคนซ่อนเหมือนกัน
นะฮะ นะก็ Farm Hunt นะฮะให้อารมณ์เหมือน Prop Hunt ในอ่า Garry's Mod นะฮะถ้าใครถ้าใครเคยเล่น Garry's Mod นะจะรู้ว่ามันจะมีโหมดหนึ่งที่ชื่อว่า Prop Hunt นะ ให้เราหาคนที่แปลงร่างนะก็คืออันนี้ก็เหมือนกันนะแต่จะเป็น Farm Hunt แทนนะก็ยังไม่เคยเล่นเลยมีครั้งแรกเลย นะ ระบบของ Hypixel นะค่อนข้างน่าสนใจนะ ในหลายๆอย่างนะ
นะฮะ
ไม่ต้องลงที่สำคัญคือไม่ต้องลงลง mod เพิ่มนะขอแค่คุณขอแค่คุณมี
วานิล่าล้วนๆ
ไอ ดี แท้นะแล้วก็เข้ามานะ
ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคุณต้องมี ไอ ดี แท้นะ
อ๋อดีเดดพูล
ใครใครตลกแดกมาถามว่าทำไมเข้าเกมไม่ได้แล้วมันขึ้น
เดดพูล
online mode นี่เดี๋ยวตบคว่ำเลยเดี๋ยวตบคว่ำเลยเนี่ย
เราจะไม่ตอบนะ <laughs> เราจะไม่ตอบนะ ใครใครเข้าเกมแล้วเจอไอ้นะ warning error online mode เนี่ยเราจะไม่ตอบนะ เป็นที่รู้กันนะ
เฮ้ยอีกสามคน
อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
เฮ้ยไม่กันดั้มนะดินดูดิ
ฮะ
กันดั้ม
what
<laughs> skin โคตรเท่เลย
กันดั้ม
เนี่ยเห็นปะ
ไม่ทันแล้ว
ช้าช่างมาเถอะ
คือแปลงร่างไงวะ
อ้าวกูกลายเป็นคน โอ้กูเป็นคนฮันแทนเว้ย ไม่ทัน เอ๊ะแต่แต่ว่าเราเลือก เลือกเป็นไอ้นี่นะเป็นที่คนซ่อนนะ
นะ
แย่จัง อุ้ย
แปลงร่างได้ด้วยอะนายมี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 แอนิมอลหกหกคน
เริ่มมาแม่งสัตว์แม่งยิงกูแทนอ่ะ
ใช่ใช่
โคตรโหดอ่ะเฮีย นะฮะ
มีอะไรด้วยเนี่ยเซฟ
ไอ้คนซ่อนก็ซ่อนเก่งเก่ง โอ้โหไม่อยู่ไม่ยิงกู Explosive sheep อืม แกะแกะระเบิด
เราเห็นคนจากไกลๆนะ ไม่รู้ว่าใครบ้างนะฮะ แต่รู้รู้รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วปลอดภัย
ทำไมมันไม่เหมือนซ่อนแอบเลยเว้ยห่าไม่เหมือนพีพี โอ้โหดูมันยิงกู กูตายเลย แม่งไก่โหดมากอะ <laughs> กูไม่แน่ใจว่าใครล่าใครเนี่ย
นะมีคนเข้ามาในบ้านแล้วนะฮะเราจะซ่อนนะฮะ <laughs>
อุ้ย ยิงมาจากไหนวะ
เขาออกไปแล้วนะ
โอ้โหไอ้ห่าไม่งตั้งป้อมยิงกันอยู่ในฟาร์มเต็มไปหมดอ่ะ
นิโก้ถ้าไอ้พวกไอ้ไอ้พวกที่แปลงร่างนี่เวลาเวลาเดินนี่เห็นปะ
เห็น
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราอยากจะซ่อนเราต้องอยู่เฉยๆใช่ไหม
ใช่ก็ แกล้งทำเป็นเดินไปมาเหมือนสัตว์ก็ได้
ในในบ้านนี้ไม่มีตัวไหนเดินเลย <laughs>
แล้วทำไมหมูมันเดินตามกันสาบเป็นแถวเลยเนี่ย อืม อืม อุ้ย ยิงมาจากไหนวะ
มีเสียงแมวด้วยแมว
อุ้ย นั่นอะไรวะเนี่ย
นะเหมือนเราจะเห็นคน ที่น่าที่ที่ที่เป็นที่ที่อยู่ที่เดียวกับเรานะเห็นชื่อโผล่ไปแป๊บหนึ่งนะ
ผมว่าไม่ค่อย make sense เลยที่แบบว่ามันโอ้โหเฮีย
มันไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่ farm hunt แล้วเฮีย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เพาะพันธุ์เลยเฮียมันแม่ง
<laughs> เดินเข้าใกล้มันยิงซะงั้นเลย
เออ
ตรงนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยนะมีเวลาอีกหนึ่งนาทีนะ
แอบเครื่องนะ แล้วแม่งก็เล่นเป็นไก่อย่างเดียวแล้วแม่งไก่มันก็แบบตัวเล็กอะ hit point เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ hit spot แม่งเล็ก
นะเราเห็นคนมาแล้วนะ
ไม่เห็นชื่อบนหัวหรอว่าใครอะไรอย่างนี้
อ่า ดูเหมือนว่ามันจะเห็นถ้า ถ้าถ้า ถ้ามีถ้าถ้าเหมือนแบบเหมือนแบบทำอะไรสักอย่างมีการเคลื่อนไหวเห็นอยู่แวบหนึ่งแล้วก็หายไปอ่ะโดนฆ่าอีกแล้วนิโก้ไม่
ขอสักที
no นะ ไม่ค่อยเร้าใจเลยนะแต่ว่าเราก็ซ่อนอย่างแนบเนียนนะเลยสิบเจ็ดสิบหกสิบห้านะโอเคนะเมื่อกี้เราเห็นเข้ามาคนเข้ามา
มามามาโอ้โหเฮียมยิงกูตกเลย
<laughs> ตายอีกแล้วนิโก้ ทำไม hunter เหลือห้าตัวล่ะ
ก็เจอ คนซ่อนซักอย่างนี้
<laughs>
ไปไหน ไปไหนแล้ว โอ้
โอเคนะก็
เออ เอาไงลองอีกรอบไหม
เราเราไปที่อื่นเถอะเรารู้สึก เรารู้สึกไม่ค่อยถูกใจ creeper attack ไหม
Creeper Attack อ่ะ
อืม
อืม เดี๋ยวนะ ไหนวะ
นิโก้อยู่เราเราเจอล็อบบี้สามสิบเหมือนเดิมแล้วกันนาย
เหี้ย
กะกะ
แต่อยู่ปาร์ตี้เดียวกันก็ช่างมันเถอะ
โอเคโอเค โอเคนะนี่นะฮะเรามาเกมต่อไปเนี่ยคือ Creeper Attack นะฮะ คือเกมเนี้ยมัน จะมีนะฮะมีมีสิ่งที่สิ่งที่เรียกว่า เอ็น พี ซี นะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว Creeper มันจะวิ่งมาตามรางนี่นะ นึกไม่ออกอ่ะเหมือนเหมือนเกมอะไรสักอย่างอ่ะแล้วคือเราต้องเราต้องตี Creeper ให้ตายก่อนที่จะมาระเบิดใส่ เอ็น พี ซี เรานะ
อารมณ์นั้น
ซึ่งระหว่างนั้นก็จะมีพวกซอมบี้มี มี Blaze มี skeleton มี monster มาตี
มีสารพัดตัวออกมาคอยเกะกะเราเหมือนกันนะฮะ
รวมรวมถึงรวมรวมถึง golem ด้วยนะแม่งรำคาญสัตว์
โกเลมนี่แม่งโกเลมเสียนะเว้ย
เฮ้ย
โกเลมเสียมึงจำได้ปะโกเลมเสีย
นะ โอเค นะอย่างที่เห็นนะอ่ะตีตีมันถึกจังวะอ๋อตายละ เออ
สี่สิบโก
ไอ ออกไป นะ
นะ
ก็แล้ว monster นี่ไม่มีการไม่จบรอบนี้ไม่มีการหายไปนะ พอขึ้นรอบใหม่ไม่มาสมทบ <laughs> อนาถมากอ่ะ เอ้ ร้อยโกแล้ว
ร้อยสามโก
ร้อยสามสิบห้านะ
รู้สึกเหมือนใครลาสมันก็จะได้ได้คิวนะ
นะ
มันไม่นับว่าใครยิง นับคนลาส เอาเหอะช่วยๆกันยิงแบบดีละ
โกเลมมาแล้วโอ้
<laughs> ไม่ค่อย
shit
ฮะจริง ดิ
no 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 no
เห็นปะคนคนเลมเสียอ่ะดูแขนมันดิ
<laughs> ไม่มึงอย่ามาตามกู
มันตาเอาไอ้ห่าไอ้นั่นตายไปแล้ว
โกเลมยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะ อ่อนแอ ตายแล้ว
เออ นะ เรามีซื้อของอัปเกรดด้วยนะ มีดีเถอะ เฮ้ย ตัวหายเย็น เฮ้ย creeper ไม่มีใครตี creeper เลยตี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  โอเค
นะ
นี่รอบที่อะไรอะ wave ที่เจ็ดนะ
สถิติของพวกเราอยู่ที่สูงสุดยี่สิบเวฟนะ
นะฮะ ก็ปิง ก็กูโดนยิงจากข้างบนเดี๋ยวนะมี skeleton ข้างบนนะ นะมีคนทักไลน์มาไม่ต้องสนใจนะ ไปไหนละ skeleton
สอยไปแล้ว ดีวันนี้ไม่ค่อยแหลก
ธนูกระเด็นอะ
มีส creeper เอ็นนี่อยู่ ตัวนี้ต้องกระโดดตก อ่า โอเค
เฮ้ย Explosive Arrow ไม่ได้ แย่จุง
มันใช้ได้แป๊บหนึ่งอะริน
แพงด้วยนะ
อืม
เรื่องของเรื่อง
แต่แรงมากเลยนะ โกโกเลม
ตีไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ เออตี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 
โกโกเลมเสียมาแล้ว
ไม่โดน no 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 อย่ามาทางกูอย่ามาทางกู
เฮ้ย อ้าวโกเลมโกโกเลมเลี้ยว
เออ อุ้ย เฮ้ยใครสอยเบลดหน่อยแล้วอุ้ย
เบลซอยู่ไหน
ข้างบนน่ะ
มองไม่เห็น
อ้าวเอาสิสอยไปละ สอย
เฮ้ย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 
เยอะมากอ่ะมาจากไหนวะ โอ้ no รอดไหม เราจะดูยังไงเราเราจะดูยังไงเราจะดูยังไงว่าไอ้ชาวบ้านเราใกล้ตายแล้ว
เกือบ มีเลือดอยู่อ่ะบนหัว
มันยังเต็มอยู่เลยอ่ะเห็นที่ไรก็เต็มทุกที
อืม มันก็ไม่เป็นไรอยู่ เบลซอยู่ไหนวะ
ข้างบนเลย
ซอมบี้ไปไกลๆก็
อ้า creeper ไม่มีใครตี creeper เลยออกไป
creeper ยืนงง
นะ
พันหนึ่งแล้วอัปเกรดธนู What
ตัดเต็มไปหมดเลย นะเราอัพมีลี่อย่างเดียวเลยนะตอนนี้ เหมือนกับว่าอัพ บโบไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะสำหรับเรานะ
นะ
ไม่ถนัดอย่างรุนแรง
อัพอัพ อัพมาลีอย่างเดียวใช่ไหม
นั่นนั่นมันน้ำผลไม้นะ
สอนน่ะหรอคะ ระเบิดนี้คือเราโดนด้วยเหรอวะ
ตายแล้ว
อยู่ไหนอีกวะ มึงตบ ตบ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 
นะ เอออัปเกรด มาไม่พอ
ก็โกเลมมาอีกแล้วดิน
กูไม่สู้กับโกเลมแล้วกันนะ No ไม่ต้องมาทั้งกูเลย
สปัมดริฟมา โอ้แอบแหลก
โอ้โอ้ชิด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  no
วิ่ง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 
มันยังตามกูอยู่อีกเลยเนี่ยตีแรงชิบหายเลย
Skeleton ยิงแรงมากอะ โอ้ย ตายเลย
ตายแล้ว
เสียคืนละ
อุ้ยตายเลย โอ้
เห็นคนดิ้น ไอ้เหี้ยนี่ทำกูเสีย
เช็ด
เสียมุมยิง
โดนเบลสยิง
และอย่าง skeleton ยิงแรงมากอะเหี้ยแล้วไม่ creeper มันวิ่งเร็วอย่างว่ารอบนี้
นั่นดิ เฮ้ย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 
creeper วิ่งรอบเร็วจังวะ
โอ้ชิต อุ้ยอะไรวะมันตีตีแรงยังไง
อืม
แรงผิดปกติยังไง
อย่างเงี้ยแหละ
No นิโก้อย่าทิ้งเราไป ฮัลโหลนิโก้ ไม่นะนิโก้ทิ้งเราไปแล้ว โอ้ถึกชิบหาย ฮัลโหลนิโก้ ยังยังนิโก้ยังทิ้งเราไปอยู่ ปะแย่แล้ว โอ้เชี่ย อะไรวะ ไม่น่ารอด บายโอเคนะเรา ทำลายสถิติไม่ได้เลย
ฮัลโหล
อ่าไม่น่าเลยนิโก้ นิโก้ทิ้งพวกเราไปแล้ว นิโก้ทำลายสถิติไม่ได้อ่ะแม่งสิบเก้าอ่ะ
รอบ สิบเก้า
อืม
รอบนะ
นะฮะ
รอบเดียวเองอะ
โอเค
creeper มันบุกเข้ามาเร็ว
มันแหลกด้วยเหรอเมื่อกี้
อืม
เลือดเต็มๆอยู่อีกแวบหนึ่งตายซะงั้นนะฮะ โอเคนะเรา เอิ่ม เราหลอนพิกซอมบี้มาก
อือฮึ
โอเคนะเรา
ไป
คิดว่าเราพอแล้วนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็เจอกันผ่านหน้านะซึ่งไม่รู้ผ่านหน้าจะเอายังไงดีนะเรายังไม่มีแผน
นะฮะ request ได้ request ได้ใครที่เล่น Hypixel มาก่อน
นะ นั่นน่ะสิ
อยากให้อยากให้ดูเล่นเกมอะไรบอกแต่ไม่เอา
นะ
ยู เอส ซี นะ
นะ
<laughs> เกมนั้นขอเหอะ
นะโอเคนะตามนั้นนะก็ สวัสดี
แมว
เจอกันคราวหน้าบาย